ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ชาว T2R และ ITS ที่จะมาทริปล่องเรือนะครับยอชต์ล่องเรือยอชต์นะครับที่พัทยาแล้วก็เราจะมีในช่วง 10 โมงนะครับก็คือถ่ายรูป 3D หรือ 3 มิตินะครับแต่การที่จะถ่ายรูปให้ภาพออกมาเป็นมีชีวิตชีวา 3D เราต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะพาดาวน์โหลดนะครับแล้วก็พาตั้งค่าในไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับเพื่อที่ว่าเรามาถึงที่หน้า Art in Paradise แล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ข้างหน้านานนะครับก็ทุกท่านที่พร้อมแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ไปตั้งค่าแล้วก็ เซตค่าต่างๆรอไว้ได้เลยนะครับพอมาถึงเรารับบัตรเสร็จก็จะได้เข้าไป ถ่ายภาพกันสวยๆงามๆกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำนะอย่างแรกก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนเลยนะครับใน iOS ก็จะเป็นApp Store นะครับแล้วก็ใน Android ก็จะเป็น Play Store นะครับ ไปดาวน์โหลดทำการดาวน์โหลดครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเรามากันหลายๆคนมาอยู่ที่หน้าประตูนะครับ ก็ให้ทุกท่านที่พร้อมก็ทำรอไว้ได้เลยนะครับในการดาวน์โหลดแอปเราไปดาวน์โหลดแอปตามนี้เลยนะครับ Art in Paradise นะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปสอนการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นในตัวของ iOS และก็ Android ด้วยนะครับ ไปดูนะครับพอเราได้แอปมาเสร็จเราก็กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเคหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็ไปกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยก็จะดาวน์โหลดแบบนี้นะครับจนครบไฟล์นะครับจะดาวน์โหลดแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปตั้งค่าใน iOS และก็ Android นะครับ ต้องเข้าไปเซตค่าด้วยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาในวันนั้นนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ Ready นะครับเห็นไหมพอเรากดไปมันจะใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับเราก็กดเข้าไปดูปุ๊บนะครับ เห็นไหมคือมันยังถ่ายไม่ได้ยังใช้ไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าอันนี้ใน iOS เมื่อเราหาแอปเจอแล้วเราก็กดเข้าไปที่แอปใช้งานกล้องนะครับก็เปิดการใช้งานนะครับปุ๊บนะครับโอเคนี่ตอนถ้ามันปิดอยู่อย่างนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ง่ายหน่อยนะแต่ Android ต้องตั้งหลายขั้นตอนนิดนึงเปิดนะครับแล้วก็กล้องใช้ได้แล้วเห็นไหมกล้องใช้ได้แล้วนะครับโอเคนะครับตั้งค่าใน iOS แล้วต่อไปก็จะตั้งค่า Android แต่ Android เราก็มันมีตั้งค่าเลือกนะครับโอเคเราก็เลือกมานะครับที่แอปนะครับโอเคนี่ครับเราเจอแล้วแอปนะครับArt in Paradise นะครับโอเคกดเข้าไปทีนี้นะครับเห็นไหมครับเปิดนะครับอันนี้การแจ้งเรากดที่สิทธิ์ตรงนี้นะครับเห็นไหมตั้งค่าใน Android เนี่ยครับก็คือ เราเลือกแต่กล้องถ่ายรูปก็ได้ครับแล้วก็เลือกเปิดไปไม่อนุญาตเราอนุญาตครับโอเค ออกกลับนะครับนะแล้วก็ ถ้าใครอยากถ่ายเป็นวิดีโอมีเสียงเพลงใส่เสียงเพลงก็เราก็อนุญาตไปครับก็อนุญาตทั้งหมดดีที่สุดครับนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนบางคนก็อยากพูดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็หรืออะไรก็ต้อง อาจจะไปเชื่อมต่อในการไลฟ์สดด้วยบางคนหรือว่าแล้วแต่ทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อนุญาตไปนะครับไมโครโฟนนะครับนี่ครับนะครับแล้วก็ นะครับอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ นะครับง่ายสุดนะครับ